สวัสดีครับวันนี้พบกับออเกมเมอร์นะครับผม วันนี้เรา เจอกันในเกม Dreamleague Soccer 2021 นะครับผม ระหว่าง ชลบุรี พบกับ Celtic นะครับผม เรามาเจอ ดูทีมของเราก่อนนะครับ กองหน้าเราจะมีดิเอโก้ แล้วก็โรแบร์ตนะครับ ปีกขวาเป็นปีกซ้ายเป็นปอกปานะครับ กลางรับก็จะเป็น ฮะ มาเมสนะครับมาเมส ปีกขวาเป็น ลิซึโดอันนะครับ ผม แบ็กซ้ายก็จะเป็น ปิเก้นะครับผม เรา มาเริ่มเกมกันเลยนะครับผม
These two famous teams have once again drawn a huge crowd. Well, I've just been handed the team sheets. Let's see how they'll line up. The home team has gone with a strong lineup here. The away side has gone for this lineup.
ฝั่ง
Well, the players can't complain about the atmosphere.
ชลบุรีได้ เสียก่อนนะครับ
It is absolutely buzzing here. The next 90 minutes should be captivating. Just looking to keep the ball.
ลิซึ ส่งให้กับ
Isla.
ปอกปา
They're moving the ball about so well.
เอปิเก้ให้ ปอกปา ปอกปาส่งให้กับดีเอโกโซซาดีเอโก
Passed inside. Oh, determined challenge there.
โซซาเสียบอลดีเอโก
What a well-timed tackle.
โซซายังบอลมาได้ ตี ฝั่ง มาเมสมาเบสลากบอลมาลากแมส จริงครับ
Great chance here. Good save. And the referee has indicated a...
ฝั่งประตูเซลติก
Let's take another look at that wonderful save.
เซฟไปได้นะครับผม
They're waiting in the box, hoping for a good delivery.
ฝั่ง ชลบุรีเปิดมุมนะครับเป็นปิเก
Corner taken long.
เปิดมุมมาสู่ ดีโก โซซา
Well timed and good defending.
ทูโซซานะครับ ฝั่ง โรแบร์ตนะครับโรแบร์ตยังมาได้ส่งบอลให้กับ
Quality defending there. Rodriguez.
Here's Griffiths. They've won the ball back again.
ฮอลลี่นะครับฮอลลี่ ส่งมาให้
Lovely passing here.
กับ ลูก้าครับลูก้าส่งให้กับโรแบร์ตส่งให้กับ
That's nicely played.
ลุสึจับบอลไม่ได้ครับผม ครับฮอลลี่นะครับฮอลลี่ไล่บอลฮอลลี่แย่งบอลได้ครับส่งให้กับลูก้าส่งให้กับ โรแบร์ตใช้
Lewandowski. Oh, volley goalwards.
โอ้โรแบร์ตยิง
Goodness me, that was close.
เข้าหน้าต่างนะครับ ผม
Let's take another look at that.
ดูโรเบิร์ต คีบบอลมา จักรยานกลางอากาศนะครับ
Cleared forward by the goalkeeper. Brown.
นะครับ ฝั่ง
They won it back.
อิสบานะครับอิสบา ส่งให้กับ ออส โดนเซลติกปล่อย อยู่นะครับ โดนสวนแล้วยิงเรียบร้อยครับโดนขึ้นนำนะครับผม
So easy. Fantastic work from the goal scorer and his team. The players have finished celebrating and we're back underway.
นะครับ โดริจัสสึครับส่งให้กับ โรแบร์ต
Striker's ball.
มุ
He's got the ball at his feet.
โรแบร์ต
Defenders back on the ball. Oh, well timed.
โรแบร์ตเปิดมาครับ เปิดมานะครับมาเมสบุกมา
Rodriguez. Can he finish it?
เดียวมาเมสยิงครับ
And the referee has pointed to the spot. It's a penalty.
ฝั่งเซลติกได้ทำฟาวล์นะครับ โอ้โดนใบแดงไหลออกนะครับผม
The ref sent him off. Red card.
ดูครับ คนยิงทำหน้าที่สังหารประตูก็เป็นดิเอโกโซซาครับดิเอโกโซซายิงฝังหัวครับเข้าประตู
Left the goalkeeper with no chance.
เรียบร้อยครับตามตีเสมอได้แล้วครับ ผม
And he slots it home. Great precision. Here's a replay of that great goal.
โอ้ ดูนะครับผม
It's 1-1. Well, an eventful first half here. With one team a player down, the other team will want to take full advantage in the second half.
ตาม ตีเสมอครับ ฮองรี่ครับฮองรี่ มา โอ้ ประตูเซฟไปได้ครับ
Goalkeeping there.
กับลูก้าส่งให้กับบอกมา บุก เดียวครับบวก
He's so skillful on the ball.
มา บุกเดียว
He's got the ball at his feet. He dribbles the ball forward.
มาบุก เดียวบอกว่าใช้ส กิลของโอ้
He showed a bit too much to the opposition there.
บอกว่าแย่งบอลโดนแย่งบอลมาได้ครับ บอกบาไล่บอลนะครับผมส่งให้กับ
Well there.
ทางโรเบิร์ตจับได้บอลมาครับโรเบิร์ตบุกกันโอ้ย
Lewandowski. Oh, here's Lewandowski. Oh, that's just off target.
เฉียว ครับ เฉียวหน้าต่างนิดหน่อยเอง
It'll be interesting to see how close that actually was.
ครับ ดูครับโรเบิร์ต
It looked like it was going in.
เฉียวไปนิดเดียวเองครับ ฝั่งเซลติกเปิด เลยได้บอล ส่งให้กับ รอแบต
He's unstoppable with the ball.
จ่ายไม่ทะลุช่องครับรอแบตแย่งบอลมาได้ครับ
Played infield.
รอแบตดีเอ โกโซซาดีเอโกโซซาบุกมาโดนเสียบนะครับผมเสียบอลไปนะครับ กับฝั่งมาเมส
He showed a bit too much to the opposition there.
โดริสึ
This player is taking on. Can he get a shot in?
บุกมาครับโรเบิร์ตแย่งบอลมา ได้ยิงกันเรียบร้อยครับผม
Oh, here's Lewandowski, and that is a fantastic goal.
โอ้ สามเหลี่ยมเลยนะครับ
Let's see that again. Look at the confidence that's given him and the team. But can they hold on to the lead?
โดริสึส่งบอลมาครับโดริสึบุกมาให้กับโรเบิร์ตบุกเดี่ยวมาโรเบิร์ตบุก
With the striker. Oh, it's a clear chance.
ส่งให้กับโรริสึยิงครับ
His teammates swarm him, and rightly so.
เรียบร้อยครับโอ้ 3-1 ครับ ผม
Great stuff. Let's see that one again.
ดูครับโรเบิร์ตส่งให้กับโดริสึได้บอลแล้วพลิกยิงไปเสาสองเลยนะครับ
And the crowd are well behind their team now they've got that goal. We're back underway.
ฝั่งโดริสึแย่งบอลนะครับโดริสึส่งให้กับ
Oh, determined challenge there. Striker's ball.
โรเบิร์ตกับโรเบิร์ตส่ง โอ้โห โรเบิร์ตต้องพลาดครับ โรเบิร์ตเปิดบอลครับเปิดบอลมา
Oh, here's Lewandowski.
ข้าม คานครับผม
Cross the line, it's out of play. Keeper sends it long. They're winning. They need to defend well here. Great skill from this player. Medina
นะครับเบเบิร์ตส่งให้กับ
Rodri, and there's the full-time whistle.
ลูกาโอ หมดเวลา การแข่งขันแล้วครับผม
The match is finished 3-1.
CHUBURI FC เอาชนะเซลติกไปได้นะครับผม3-1นะครับ
Great performance by this player.
ครับ Man of the Match เป็น
He fully deserves to be named
โรเบิร์ตนะครับ
man of the match.
โรเบิร์ตนะครับผม ถ้าชอบคลิปก็อยากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจผมต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ